เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่ 155 อีหนิงเห็นคนของค่ายเทพสงครามหยิบหน้าไม้ออกมา ก็ตื่นตระหนกขึ้นเล็กน้อย ความรุนแรงของหน้าไม้เป็นสิ่งที่คันธนูไม่อาจเทียบได้ ลูกศรของหน้าไม้สามารถยิงผ่านแผ่นไม้ได้อย่างไร้ปัญหาทว่าเมื่อนางเคาะผนังรถม้าถึงได้วางใจลง ผนังน่าจะหล่อขึ้นมาจากเหล็ก ไม่จำเป็นต้องหวาดเกรงลูกศรจากหน้าไม้ รถม้าวิ่งด้วยความเร็วอย่างยิ่งยวด กล้ามเนื้อม้ากำยำแข็งแรง น่าจะเป็นม้าพันธุ์สายเลือดบริสุทธิ์จากต้ายวน อีหนิงถูกกระแทกจนนั่งไม่ติด กระดูกก้นกบปวดระบม แต่เมื่อเห็นคนของค่ายเทพสงครามจำนวน 20-30 คนที่ไล่ตามมา นางก็ไม่กล้าปริปากรบกวนเต้าเยียน ไม่รู้ว่าจะสะบัดคนพวกนี้ทิ้งได้อย่างไร อันที่จริงหลัวเซินหยวนไม่ได้รั้งตัวอยู่ในวัดนานนัก ครานี้ที่เขามา หนึ่งเพื่อช่วยอีหนิง สองเพื่อพาเจิงอิ่งคุนหลบหนี เขาต้องการตัวทั้งสองคน ไฟไหม้ที่หุบเขาด้านหลัง ก็เป็นเขาที่ส่งคนไปวางเพลิง เขาคาดเดาไว้แล้วว่าลู่เจียเสียต้องเอาคนมาขังไว้ที่วัดต้าฉือ อันที่จริงนี่เป็นเรื่องที่ไม่ยากต่อการคาดเดานัก มีองครักษ์จากจวนตระกูลลู่มาที่วัดต้าฉืออยู่เสมอ อีกทั้งในระยะนี้ วัดต้าฉือก็มีปริมาณการกินอาหารมากกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด เมื่อไล่ไปตามเถาวัลย์ย่อมเจอผลแตง ไม่นานเขาก็พบตัวคน ดังนั้นการใช้กลยุทธ์ส่งเสียงบูรฟาฝ่าตีประจิม ในการช่วยเหลือหลัวอีหนิง จึงเป็นวิธีการที่ดีที่สุด หากสามารถช่วยเหลือเจิงอิ่งคุนออกมาได้ในคราวเดียวกัน ย่อมเป็นเรื่องที่วิเศษมาก แผนการละเอียดรัดกุม เพียงแต่คนที่ส่งไปเพื่อช่วยเหลือเจิงอิ่งคุนต้องเผชิญหน้ากับลู่เจียเสีย พวกเขาล้วนเป็นผู้ที่มีฝีมือเยี่ยมยอด หากในเวลาครึ่งก้านธูปยังไม่เห็นพวกนั้นกลับมา เขาก็ต้องรีบจากไป คนเหล่านั้นจะเปลี่ยนเป็นหมากที่ถูกละทิ้ง ต้องตายทั้งหมด นิ้วของหลัวเซินหยวนเคาะลงบนระแนงหน้าต่าง เขาหลับตาคำนวณเวลา ด้านนอกยังคงไร้ความเคลื่อนไหวใดๆ ทันใดนั้นเขาก็ลืมตาขึ้น รีบหนี ภายในห้องมีองครักษ์ยืนอยู่สองคน ครั้นได้ยินคำสั่งก็รีบวิ่งไปสั่งการรถม้า องครักษ์ของหลัวเซินหยวนเพิ่งเดินออกมาจากด้านใน ก็พบลู่เจียเสียที่พาคนมายืนรออยู่ตรงประตูแล้ว ลู่เจียเสียนั่งอยู่บนหลังม้า มองพวกเขาจากมุมสูง ด้วยสีหน้าเฉยเมยเย็นชา น่าจะเพิ่งมาจากหุบเขาด้านหลัง ช่างตอบสนองได้รวดเร็วยิ่งนัก หลัวเซินหยวนยิ้มพลางกล่าว ใต้เท้าผู้บัญชาการ ช่างประจวบเหมาะอย่างยิ่ง ข้ามาเพื่อกราบไหว้ไต้ซือเต้าเยียน แต่เขากลับไม่อยู่ ข้ากำลังจะออกไปพบกับท่าน ดูจากท่าทางแล้ว ท่านกำลังมีเรื่องเร่งด่วนหรือ ลู่เจียเสียหัวเราะออกมา ใต้เท้าหลัวไม่ทราบหรือ ที่หุบเขาด้านหลัง มีคนคิดชิงตัวนักโทษ พวกมันวางเพลิงเรือนบริวารไป3 ห้อง เคราะห์ดีที่เพลิงถูกควบคุมไว้ได้ทันการ ทั้งยังจับตัวพวกที่ลอบวางเพลิงได้แล้ว กำลังเตรียมส่งกลับไปยังจวนผู้บัญชาการ แต่พวกมันคิดจะกินยาพิษเพื่อปลิดชีพ ดีที่ข้าหักกรามของพวกมัน จึงช่วยเหลือไว้ได้ 2-3 คน เมื่อส่งกลับไปสอบสวน ก็น่าจะรู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นใคร หลัวเซินหยวนยังคงสงบนิ่ง พุทธสถานอันเงียบสงบบริสุทธิ์ กลับมีคนกล้าลอบวางเพลิง ครั้นลู่เจียเสียได้ยินก็หัวเราะเสียงต่ำ ได้ยินมาว่าใต้เท้าหลัวเชี่ยวชาญในเรื่องการทรมานเพื่อสอบเค้นปากคำ มิสู้ช่วยเสนอความคิดสักวิธีสองวิธี ข้าน้อยคงไม่กล้าเสนอความคิด หลัวเซินหยวนประสานมือ ทว่าหากใต้เท้าผู้บัญชาการสนใจ ข้าจะให้คนส่งหนังสือไปที่จวนผู้บัญชาการสัก 2-3 เล่ม ในนั้นมีวิธีการทรมานเพื่อเค้นคำสารภาพมากมาย เพียงการถลกผิวหนังก็สามารถแบ่งอย่างละเอียดเป็น5ประเภท30กว่าวิธีแล้ว หากใต้เท้าผู้บัญชาการอยากเรียนรู้ก็ศึกษาจากสิ่งนี้ย่อมดีที่สุด วันนี้ข้าน้อยหลัวต้องขอตัวก่อนแล้ว ครานี้หลัวเซินหยวนนำคนกว่า100คนมาด้วย ล้วนเป็นทหารพลีชีพที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ยามนี้พวกเขาโอบล้อมอยู่ด้านนอก ดังนั้นเขาจึงไม่กังวล หากลู่เจียเสียกล้าลงมือจริง ก็แปลเปลี่ยนเป็นตะภาพน้ำที่อยู่ในไหตัวนั้นแทน รอยยิ้มของเขายังคงไม่เปลี่ยนแปลง ขณะลอบส่งสัญญาณมือ คนรอบข้างที่แอบซุ่มอยู่กระโดดออกมาอย่างรวดเร็ว ลู่เจียเสียคาดการไว้ได้นานแล้ว ในใจจึงลอบสบถเย้ยหยัน เขาประมาณศัตรูต่ำไป ไม่ได้วางแผนป้องกันหลัวเซินยวน สำหรับเขาเรื่องนี้ถือเป็นความอัปยศอดสู หากเขาไม่ได้ประเมินศัตรูต่ำเกินไป หลัวเซินหยวนจะแย่งชิงหลัวอีหนิงไปจากมือเขาได้หรือ อย่าได้แม้แต่จะคิด หลัวเซินหยวนเองก็รู้สึกเสียดายที่วันนี้คงทำได้เพียงจากไปก่อน เรื่องเจิงอิ่งคุณ เขาคงไม่พยายามชิงตัวอีก เขาไม่สามารถประลองกับลู่เจียเสียในเรื่องที่อีกฝ่ายเหนือกว่า ความสามารถในการต่อสู้ของลู่เจียเสียน่ากลัวเกินไป หากมิใช่เพราะวันนี้เขาวางแผนเล่นงานลู่เจียเสีย โดยวางกองกำลังซุ่มโจมตีเต็มกำลัง ฝ่ายลู่เจียเสียเองก็เตรียมการป้องกันไม่เพียงพอ เขาคงเหลือเพียงหนทางแห่งความตายแล้ว สีหน้าของลู่เจียเสียเย็นชาทะมึงทึ่ง หลัวเซินหยวนต้องส่งหลัวอีหนิงออกไปแล้วแน่นอน เต้าเยียนติดตามตนมา5 ปี ยามปกตินอกจากพิธีกรรมทางศาสนา ก็ไม่เคยสนใจสิ่งอื่นใด หลังจากปราบพวกโจรสลัดได้สำเร็จ เดิมฮ่องเต้มีบัญชา แต่งตั้งเขาเป็นผู้บัญชาการขุนนางขั้น3ทว่าเขากลับปฏิเสธ เดิมหลงนึกว่าเขาเป็นนักพรตที่มีสมณศักดิ์ขั้นสูง ลู่เจียเสียจึงตั้งใจสร้างและตกแต่งวัดต้าฉือ เพื่อให้เขาพำนักที่นี่ได้อย่างสุขสบายทว่าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเขาจะสมรู้ร่วมคิดกับหลัวเซินยวน วางแผนแย่งชิงทุกสิ่งไปจากมือตน หลัวเซินยวนผู้นี้อายุยังน้อย แต่กลับมากแผนการ คนทั่วไปไม่มีทางรับมือเขาได้ เฉิงหลางถือเป็นหนึ่งในยอดฝีมือ แต่ก็ยังไม่อาจต่อกรกับเขา ลู่เจียเสียมองเขาเดินออกไปจากลานกว้าง จากนั้นเสียงราบเรียบก็ดังขึ้น หลัวเซินยวน ในเมื่อเจ้าไม่ยอมหย่าภรรยา ต่อไปก็อย่าได้กล่าวโทษข้า เดิมข้ายังมีใจเมตตาอยู่หลายส่วน คิดจะปล่อยเจ้าไป เชิญใต้เท้าตามสะดวก หลัวเซินยวนทิ้งไว้เพียงหนึ่งประโยคจากระยะไกล ลู่เจียเสียหัวเราะขึ้นอีกครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างนางกับข้ามิได้เรียบง่ายเช่นบิดากับบุตรสาวบุญธรรม คล้ายว่าร่างของหลัวเซินหยวนจะไม่ได้หยุดชะงักแม้เพียงเล็กน้อย ครานี้ลู่เจียเสียพาคนมาไม่มากพอ กองกำลังสนับสนุนจากหน่วยเทพสงครามด้านนอก คงถูกเต้าเหยียนสกัดกั้นไว้แล้ว เขาไม่ได้ลงมือกับหลัวเซินยวน เพราะหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล ยามนี้หลัวอีหนิงยังไม่ยอมรับเขาทว่าช้าเร็วก็ต้องมีสักวันที่นางต้องกลับมาอยู่ข้างกายเขาแน่นอน หากนางยังยืนกรานไม่ยอมกลับมา ความอดทนของเขาก็ไม่ได้มีมากนัก ลู่เจียเสียสูดลมหายใจเข้าลึก อันที่จริงเมื่อเขาพบว่า จำนวนคนของฝ่ายตรงข้ามมีไม่มาก ก็ตระหนักได้ในทันทีว่านี่คือกลยุทธ์ส่งเสียงบูรพาฝ่าตีประจิม เขารีบย้อนกลับมา แต่ก็ยังช้าไปหนึ่งก้าวหลัวอีหนิงถูกพาตัวออกไปแล้ว ที่สำคัญ หลัวเซินหยวนยังวางกองกำลังพลีชีพล้อมรอบไว้เป็นจำนวนมาก เวลานี้เขาไม่อาจกระทำการบุ่มบาม คนที่เขาพามามีจำนวนไม่มาก หากเกิดการปะทะขึ้นย่อมไม่มีทางได้เปรียบทว่าเขาไม่ใช่คนที่ยอมรามือโดยง่าย ในเมื่อนั่นคือภรรยาของเขา ลู่เจียเสียรั้งบังเหียนม้าให้กลับหัว แล้วพุ่งทะยานไปตามเส้นทางหลวงอย่างรวดเร็ว อากาศบนภูเขาดุจสีหน้าของเด็กน้อย กล่าวว่าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เมื่อครู่ยังมีพระอาทิตย์สดใส เพียงชั่วประเดี๋ยว เมฆดำกลับแผ่ปกคลุมไปทั่ว พายุฝนเทกระหน่ำ เคราะห์ดีที่เต้าเหยียนคุ้นเคยกับพื้นที่บนภูเขาแห่งนี้เป็นอย่างดี หลังจากผ่านเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยววนไปมา 7-8 ครั้ง ก็สลัดหลุดจากการติดตามของคนค่ายเทพสงคราม เขาพานางไปยังวัดที่ก่อด้วยดินบนภูเขาเพื่อหลบฝน ขณะที่อีหนิงลงจากรถ เท้าที่เหยียบขั้นวางเท้าไม่มั่นคง จึงจวนเจียนล้มลง เต้าเหยียนหันกลับมามองนาง คล้ายกำลังเร่งรัดให้นางเคลื่อนตัวเร็วขึ้น พายุฝนที่สาดกระทบบนร่างนาง หนาวเย็นยิ่งกว่าสิ่งใด อีหนิงกัดฟันพยุงตัว ร่างกายของนางเปียกโชก ในระยะเวลาเพียงไม่นาน อาการบาดเจ็บที่เท้า ซึ่งยังไม่หายสนิท เมื่อเคล็ดอีกครั้งจึงคล้ายจะมีอาการปวดกำเริบ บนเขามีวัตถุดิบทางยาจำพวกโสมและหงจิ่งเทียนขึ้นตลอดทั้งปี บรรดานักพรตที่ขึ้นเขามาเก็บเกี่ยวตัวยา มักแวะพักผ่อนที่นี่ ดังนั้นด้านในจึงถูกเก็บกวาดสะอาดสะอ้าน แม้จะมีห้องปีกข้างทั้งสองด้าน และอาสมเพียงแค่หลังเดียว แต่ก็มีเตียงอุ่นโต๊ะเก้าอี้เตาไฟสำหรับจุดไฟทำอาหารครบครัน หลังจากอีหนิงก้าวเข้ามาด้านในก็เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ นางมองด้านนอกที่ฝนกำลังตกหนัก จนทำให้พื้นกลายเป็นดินโคลน เป็นพายุที่หนักหนาเอาการจริงๆ ท้องฟ้ามืดทะมึน รถม้าจอดอยู่ตรงบริเวณลานกว้าง ม้าถูกฝนสาดจนแผงคอชุ่มไปด้วยน้ำ มันสะบัดหัวไล่น้ำฝนอย่างไม่รู้จะทำอย่างไร ไร้หนทาง ที่นี่ไม่มีคอกม้า ห้องก็เล็กเกินไปที่จะปล่อยให้มันเข้ามา หลัวอีหนิงสำรวจสภาพภายในวัดที่ผุพังแห่งนี้อยู่พักหนึ่ง นางหยิบถังจากมุมหนึ่งขึ้นมา เตรียมออกไปรองน้ำฝนเพื่อนำมาต้มดื่ม อย่างน้อยจะได้ช่วยขับไล่ไอเย็น ยามนี้นางอยู่ในช่วงฤดู ทนรับความเย็นไม่ได้ มิเช่นนั้นอาการจะยิ่งทรุดลง ในเมื่อไม่มีสาวใช้คอยปรนนิบัติ นางก็ต้องลงมือเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้ายังเปียกชื้นไปหมด ไม่มีกระทั่งชุดให้ผลัดเปลี่ยน เนื้อผ้าลู่แนบไปตามเรือนร่าง ทั้งหนาวเย็นทั้งอุ้มน้ำ นางอยากก่อกองไฟเพื่อผิงไฟให้แห้งสักครู่ อย่างน้อยจะได้ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นบ้าง เต้าเหยียนเห็นนางถือถังก็กล่าวว่า ด้านนอกฝนตกหนัก หากเกิดเรื่องอะไรขึ้น ข้าก็ต้องไปช่วยเจ้า เจ้าอย่าได้เคลื่อนไหว ในเมื่อเขาไม่ตกลง อีหนิงจึงทำได้เพียงวางถังลง ความหนาวเย็นยิ่งทวีความรุนแรง เมื่อเขาเห็นเช่นนี้ก็ค่อยๆหลับตาลง นั่งขัดสมาธิบนเตียงอุ่น ท่องบทสวดนับลูกประคำต่อไป ผ่านไปสักพัก อีหนิงก็ลองพยายามจุดไฟ อากาศยามฝนตกช่วงปลายฤดูสารหนาวเย็นมากจริงๆ ทั้งตอนนี้ยังอยู่บนภูเขา ดังนั้นจึงหนาวกว่ายามปกติมาก เป้ยจื่อลู่โฉสีเขียวเข้มที่นางสวมเพียงตัวเดียวเปียกชื้นไปทั้งตัว นางรู้วิธีจุดไฟ ทั้งที่ทำการถูแรงๆเพียงครั้งเดียวก็จุดติดแล้วทว่ายามนี้เพราะวิงเวียนศีรษะ ร่างกายอ่อนแอ เรี่ยวแรงน้อยเกินไป ทำให้แม้จะถูหินจุดไฟจนมือเจ็บสักเท่าไหร่ก็จุดไม่ติด หลังจากเต้าเหยียนพานางเข้ามา ก็คล้ายไม่สนใจนางอีก ผ่านไปครู่หนึ่ง อาจเป็นเพราะในที่สุดเขาก็ทนมองต่อไปไม่ได้ มือที่สวมสร้อยประคำคู่หนึ่งจึงดึงหินจุดไฟมาจากมือนาง ถูอยู่ 2-3 ครั้ง เพื่อสร้างประกายไฟบนกระดาษ ก่อนจะวางกระดาษเข้าไปเพื่อจุดฟืน อากาศภายในห้องอบอุ่นขึ้น ไม่ใช่ความหนาวเหน็บอันเสียดแทงกระดูกแล้ว อีหนิงไม่ได้นั่งบนเตียงอุ่น นางนั่งอยู่บนเก้าอี้กลม ก่อตัวเองเป็นก้อนกลม เกยคางอยู่บนเข่า พยายามใช้ไฟผิงตัวเองให้แห้งเร็วที่สุด แม้คราแรกศิษย์พี่ผู้นี้ของหลัวเซินหยวนคิดจะสังหารนาง ทว่ายามนี้นางจำต้องสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเขาไว้ นางอยากรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเต้าเหยียนกับหลัวเซินหยวน จึงเอ่ยถามว่า ไต้ซือ ท่านกับพี่ชายสามของข้าเป็นศิษย์พี่น้องร่วมอาจารย์ตั้งแต่เขายังเด็กหรือ ขาแรกที่พบเขา เขามีอายุ11 ปีแล้ว เต้าเหยียนตอบเสียงเบา เจ้ามานั่งบนเตียงอุ่น ข้าจะไปนั่งบนเก้าอี้กลม ข้าไม่เป็นไร ท่านนั่งบนเตียงอุ่นเถิด การที่อีหนิงนั่งบนเก้าอี้กลม ช่วยให้นางรักษาสภาพตื่นตัวไว้ได้ นางไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้น บนลำคอหลังที่ขาวดุจหยก ยังสามารถเห็นคราบเลือดที่เกิดจากเหตุการณ์เมื่อครู่ได้ แม้จะรู้สึกเหนื่อยล้า อีกทั้งร่างกายยังไม่สบาย ทว่านางต้องรักษาความตื่นตัวเอาไว้ ไม่กล้าผล็อยหลับ เพราะเมื่อครู่เต้าเหยียนคิดจะสังหารนาง เต้าเหยียนนั่งลงแล้วเริ่มท่องบทสวดอีกครั้ง ในเมื่อนางไม่รับน้ำใจ เช่นนั้นเขาก็ถือเสียว่าไม่เคยพูด อีหนิงตั้งใจฟัง ก็พบว่าเป็นหัวใจพระสูตร นางหาวอด พยายามฝืนรั้งสติเอาไว้ นางมองออกไปนอกประตู ก็พบว่าหมาถอยเข้ามาซุกตัวในอาสม ฝนเบาบางลงแล้ว ฝนที่เพิ่งตกทำให้บนเขาปกคลุมไปด้วยหมอกทำให้เห็นภูเขาที่อยู่ระยะไกลเป็นเพียงเงาดำสลัว ไม่รู้ว่าหลัวเซินยวนหนีไปแล้วหรือไม่ เมื่อไหร่นางจึงจะสามารถกลับไปได้ นางอยากกลับไปยังตระกูลหลัวโดยเร็วที่สุด กลับไปยังบ้านอันคุ้นเคย บ้านที่สามารถนำพาความอบอุ่นความผูกพันมาสู่นาง ทว่าทันใดนั้น นางก็คิดถึงคำที่ลู่เจียเสียกล่าวไว้อีกครั้ง เพียงนางยังเป็นภรรยาของหลัวเซินยวน เขาก็จะไม่มีวันปล่อยตระกูลหลัว อีหนิงเอนกายลงบนเก้าอี้กลม ความรู้สึกสับสนเศร้าสลดเข้าปกคลุม บางทีอาจเป็นเพราะฝนห่าใหญ่ในค่ำคืนราตรี บางทีอาจเป็นเพราะอากาศหนาวเย็นเกินไป เต้าเหยียนที่อยู่ภายในห้อง ราวกับไม่อยากจะสนทนากับนางแม้เพียงสักประโยค ค่ำคืนอันเงียบสงัด ไร้ซึ่งสรรพเสียงใดๆ หากหลัวเซินหยวนไม่ได้ออกตามหานาง เช่นนั้นนางจะไม่ต้องค้างแรม อยู่ในภูเขาแห่งนี้ทั้งคืนหรือ นางทั้งเปียกทั้งหนาว หากต้องค้างแรมที่นี่ พรุ่งนี้นางคงไม่ใช่แค่ไข้ขึ้นสูงแล้ว ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นมืดสนิท อากาศยามค่ำคืนในภูเขาหนาวเย็นยิ่งขึ้น อีหนิงจึงปิดบานประตูลง เต้าเหยียนเก็บลูกประคำแล้วเดินออกไปด้านนอก เมื่อเขากลับมา ในมือก็มีมันเทศขนาดครึ่งฝ่ามืออันหนึ่ง เขาโยนลงไปในกองไฟ ทำให้เกิดเสียงเปี๊ยะประขึ้นทันที อาหารเย็นของเจ้าคงต้องกินสิ่งนี้แล้ว เป็นของป่าบนภูเขา เดิมอีหนิงคิดว่านางไม่หิวทว่าเมื่อกลิ่นหอมของมันเทศเผาร้อนๆลอยโชยออกมา นางกลับรู้สึกอยากกินมาก ขณะที่หยิบออกมายังร้อนจัด มันเทศมีขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือนาง หลังจากปลอกเปลือกแล้ว นางก็แบ่งครึ่งหนึ่งส่งให้เต้าเยียน เขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ เห็นทีการหาอาหารบนเขาจะเป็นเรื่องยากจริงๆ อาจเป็นเพราะพิษจากไอเย็น นางจึงเริ่มวิงเวียนศีรษะท้องอืด ไร้ความอยากอาหาร ทั้งต่อมรับรสยังไม่ทำงาน แต่จะไม่กินก็ไม่ได้ อีหนิงพยายามยัดมันเทศครึ่งหัวนั้นลงไป ทั้งนุ่มและอุ่นร้อน ดีกว่าไม่ได้กินอะไรเลย อีหนิงกำลังกินใกล้หมด ก็ได้ยินเสียงรถม้าตรงหน้าประตู ครั้นเต้าเหยียนได้ยินเสียง ก็ตื่นตัวขึ้นทันที ทั้งยังหยิบหน้าไม้ยาวของตนออกมา เสียงเคาะบานประตูดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงอันมั่นคงลากยาวเสียงหนึ่ง เป็นข้าเอง มิเป็นไร เมื่ออีหนิงได้ยินเสียงเขา ร่างกายก็ตอบสนอง ปฏิกิริยาแรกคือกระบอกตาร้อนชื้นอย่างไม่อาจสะกดกลั้น หลัวสันหยวนมาหานางแล้ว เต้าเหยียนเดินออกไปด้านนอก ร่างสูงร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เขากางร่มอยู่ เมื่อเขาหุบร่มแล้วเดินเข้ามาด้านใน เต้าเหยียนจึงได้วางหน้าไม้ยาวในมือลง ไม่อยู่ในอาการตื่นตัวอีก อีหนิงรู้สึกอยากร้องไห้ เมื่อหลัวสันหยวนเดินเข้ามา ก็พบกับสภาพอันน่าเวทนาของนาง ทำให้อดขมวดคิ้วมุ่นด้วยความปวดใจไม่ได้ เขาก้าวเข้าไปปลดเสื้อคลุมกันล้มออก แล้วห่อตัวนางไว้ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เมื่อสัมผัสหน้าผากของนาง ก็พบว่ามันร้อนมาก เหตุใดจึงมีสภาพเช่นนี้ หลัวเซินยวนดึงนางเข้าสู่อ้อมกอด เดิมในช่วงมีฤดูก็จะเจ็บป่วยจากไอเย็นได้ง่าย มิเช่นนั้นคงไม่ป่วยง่ายได้เช่นนี้ นางไม่ได้เปราะบางถึงขั้นนั้น หลัวอีหนิงรู้สึกว่าตนอ่อนแอกว่ายามปกติ ครั้นได้พบเขา ทั้งร่างก็ผ่อนคลาย นางกอดเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ขานเรียกเขาว่าพี่ชายสามด้วยน้ำเสียงที่เริ่มแหบพร่าแล้ว เต้าเหยียนกล่าวว่า เมื่อครู่นางสะดุดล้มกลางสายฝน น้ำเสียงเขาราบเรียบยิ่ง หลัวเซินยวนกอดนางไว้ เขายิ่งสัมผัสได้ถึงความร้อนระอุทั่วร่างกายของสาวน้อย ไข้ขึ้นสูงมาก เขาเอ่ยถาม ข้าจำได้ว่าที่นี่พอมียาสมุนไพรอยู่บ้าง เหตุใดท่านจึงไม่ต้มยาขับไอเย็นให้นางสักถ้วย ข้าไม่รู้ว่านางได้รับไอเย็น เต้าเหยียนกล่าว เมื่อคู่นางฝืนทำเป็นเข้มแข็ง นั่งบนเก้าอี้กลม เขาให้นางมานอนบนเตียง นางก็ไม่ยอม เขายังหลงนึกว่านางไม่เป็นอะไร เพราะสำหรับเขาแล้ว การที่เสื้อผ้าเปียกฝน นับเป็นเรื่องเล็กน้อยเรื่องหนึ่ง หลัวเซินยวนทอดถอนใจ ศิษย์พี่ไม่ค่อยใกล้ชิดกับสตรี จะคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร ทั้งอีหนิงเองก็ไม่ใช่ผู้ที่เอ่ยปากแสดงความอ่อนแอต่อหน้าผู้อื่น ช่างเถิด อย่างไรเขาก็กำลังพาคนกลับไปแล้ว เช่นนั้นก็ไปประเดี๋ยวนี้เลย บนร่างของเขามีกลิ่นอันคุ้นเคย ทั้งยังทำให้บังเกิดความอุ่นใจ อีหนิงกอดเอวของเขาไว้ สูดดมกลิ่นหอมบนสาบเสื้อของเขา บนนั้นยังมีกลิ่นเปียกชื้นของน้ำฝน นางกล่าวว่า ไม่เป็นไร ท่านตามหาข้าเจอก็เพียงพอแล้ว สถานที่แห่งนี้ห่างไกลธุรกันดาร ข้ายังกลัวว่าท่านจะหาที่นี่ไม่พบ เอาเถิด บัดนี้ไม่มีเรื่องแล้ว เขากอดอีหนิงไว้ แล้วตบหลังนางเบาๆ ข้าต้องหาเจ้าจนพบแน่นอน หลัวเซินยวนขอบคุณเต้าเยียน เขาอุ้มอีหนิงกลับไปที่รถม้านางเริ่มมึนงงไม่รู้สึกตัวแล้ว เขาให้นางพักผ่อนอยู่บนรถม้า ก่อนจะย้อนกลับมาภายในวัด แล้วกล่าวกับเต้าเหยียนว่า เกรงว่าท่านจะกลับไปที่วัดต้าฉือไม่ได้แล้ว ข้าสร้างห้องพระเล็กๆไว้ในจวน ที่ตรอกซินเฉียวห้องหนึ่ง ท่านไปพักที่นั่นก่อน เต้าเหยียนโคลงศีรษะ นักพรตต้องรักษาศีลเคร่งครัด ข้ายินดีที่จะอยู่ที่นี่ หลัวเซินยวนไม่ฝืนบังคับเขา อย่างไรเต้าเหยียนก็มักพเนจรไปทั่วทุกสารทิศ สถานที่เหล่านั้นแม้แต่ที่กำบังลมฝนก็ไม่มีทว่าอย่างน้อยที่นี่ก็มีห้องผุพัง3ห้อง สามารถป้องกันลมฝนให้เขาได้ หลัวเซินยวนจึงเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ครานี้ท่านทรยศลู่เจียเสีย การอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ช้าเร็วเขาก็จะตามหาท่านจนพบ มิสู้ออกไปพเนจรให้ทั่วใต้ล่า วางใจเถิด เขาไม่มีทางสังหารข้า เต้าเหยียนพูดจบก็ปิดตาลงช้าๆ หลัวเซินยวนมองศิษย์พี่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย โดยไม่กล่าวสิ่งใด ลู่เจียเสียไม่มีทางฆ่าเขา คนผู้นี้มีสถานะพิเศษ แต่ลู่เจียเสียคงไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว เขากล่าวลาเต้าเยียนก่อนไปขึ้นรถม้า บนรถม้าไม่มีกระถางไฟ อีหนิงขดตัวเป็นก้อนกลมอยู่ในเสื้อคลุม หนาวจนอยากจะถอดเสื้อที่เปียกชื้นออก แต่หลัวเซินยวนอยู่ตรงหน้า นางจะถอดได้อย่างไร ดังนั้นจึงทำได้เพียงกระชับเสื้อคลุมให้แน่นขึ้น ในที่สุดนางก็เห็นเขาเข้ามาด้านใน รถม้าเริ่มเคลื่อนตัว อีหนิงกัดฟัน มุดเข้าสู่อ้อมกอดเขาโดยไม่สนใจสิ่งใด ก็เพราะร่างของเขาอบอุ่นอย่างยิ่ง หลัวเซินยวนถูกนางบังคับให้อ้าแขนทั้งสองข้างออก เพื่อที่นางจะได้เข้ามาในอ้อมกอดของเขา เขาเช็ดผมที่เปียกลู่ของนาง ก่อนจะออกแรงกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น รู้สึกไม่สบายหรือ อีกครู่ก็ถึงบ้านแล้ว ย่อมรู้สึกไม่สบายแน่นอน นางกอดเอวเขาไว้แน่นดุจปลาหมึกยักษ์ที่เกาะหนึบอยู่บนร่างเขา ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ